พาดหัวข่าววันนี้ สรุปข่าวดีวันนี้ 25 กรกฎาคม 2563 โครงการเราไม่ทิ้งกัน แจก 15,000 บาทยังแจกต่อ กลุ่มตกหล่น กลุ่มร้องทุกข์ ผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ประกันสังคมเคาะแล้วแจก 3 เดือน เดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม จ่ายครั้งเดียว 15,000 บาท ข่าวนี้จริง ข่าวนี้ชัวร์นะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ห่างหายไม่ได้ลงข่าวสารมา 2 วันติดภารกิจส่วนตัวนะครับ วันนี้จึงนำข่าวสารดีๆใหม่ๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ เราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสถานะเงินเยียวยายังโอนกลุ่มตกหล่นต่อเนื่อง เราไม่ทิ้งกันตรวจสอบสถานะเงินเยียวยายังโอนกลุ่มตกหล่นกว่า 100,000 คนต่อเนื่อง ส่วนกลุ่มลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ รอดำเนินการลุ้น 15,000 บาท มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาท ต่อเนื่อง 3 เดือน ในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านการลงทะเบียนในเราไม่ทิ้งกัน .com จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนต่อเนื่อง 3 เดือนรวมเป็นเงิน 15,000 บาท จนถึงตอนนี้แม้ว่าโครงการจะปิดไปแล้วตั้งแต่วัน 29 พฤษภาคม 2563 เมนูในเว็บไซต์ยังเหลือ 2 เมนูให้ทำรายการคือ ตรวจสอบสถานะและสละสิทธิ์ หลังจากทางมาตรการได้ดำเนินการเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ 5,000 บาทตั้งแต่เดือนเมษาถึงมิถุนายนรวมเป็น 15,000 บาท ไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ขณะนี้มาตรการเราไม่ทิ้งกันยังคงดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบอยู่ เรื่องนี้ลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังระบุว่าดำเนินการโอนเงินยังทำการต่อเนื่องแก่ผู้มีสิทธิ์ การโอนเงินช่วยเหลือผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนยังไม่สิ้นสุด ซึ่งยังเหลืออีก 100,000 รายที่อยู่ระหว่างการโอนเข้าบัญชี ส่วนกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 302,160 คน ซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการต่างๆของรัฐ รวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 อยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกช่วยเหลือให้ชัดเจนก่อน ส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาต่อไป อย่างไรก็ตามรายละเอียดจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังยังระบุถึงการเยียวยากลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันทั้ง 102,160 รายนั้น จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน รวมเป็นเงิน 15,000 บาท ต่อคนเหมือนกลุ่มผู้ลงทะเบียน 15.1 ล้านคนก่อนหน้านี้ เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นยังมีกลุ่มผู้ร้องเรียนเงินเยียวยาอีก 2.2 ล้านราย ผ่านกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และผ่านสาขาของธนาคารซึ่งอยู่ระหว่างการประมวลผลช่วยเหลือตามความเหมาะสมอยู่ ขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ มาตรการเยียวยาประกันสังคมช่วงโควิด -19 แบบไหนเข้าเกณฑ์รับเงินดูเลย ตรวจสอบมาตรการเยียวยาประกันสังคมสำหรับลูกจ้างว่างงานช่วงโควิด -19 เรา จะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง และจะได้รับเงินอย่างไร รวมเอาไว้ที่นี่ จากสภาวะที่หลายบริษัทเลิกจ้างพนักงาน เพราะผลกระทบโควิด -19 ส่งผลให้มีคนได้รับความเดือดร้อนจากกรณีเป็นจำนวนมาก ซึ่งประกันสังคมได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อเยียวยาผู้รับผลเดือดร้อน ในช่วงวิกฤตครั้งนี้ วันนี้กระปุก .com จึงได้รวบรวมมาตรการเยียวยาจากประกันสังคม มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ผู้ประกันตนที่ยังส่งเงินสมทบไม่ถึง 6 เดือน สำหรับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบไม่ถึง 6 เดือน สามารถรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน มิถุนายนถึงสิงหาคม 2563 รวมเป็นเงิน 15,000 บาท โดยจ่ายเพียงครั้งเดียว อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เข้าข่ายได้รับเงินตามเงื่อนไขนี้ ให้รอก่อนโดยสำนักงานประกันสังคมแจ้งว่า หากได้รับเงินจากกระทรวงการคลังเมื่อ ใดก็พร้อมที่จะโอนเงินให้ทันที ผู้ประกันตนทำงานไม่ถึง 26 วัน กรณีทำงานไม่ถึง 26 วัน และได้รับค่าจ้างไม่ถึง เดือนละ 8,138 บาท จนได้เงินช่วยเหลือจากประกันสังคมไม่ถึงเดือนละ 5,000 บาท ซึ่ง ผู้ประกันตนตามกรณีนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมเพิ่มเดือนละ 5,000 บาท จำนวน 3 เดือน 15,000 บาท เช่นเดียวกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน ผู้ประกันตนว่างงานหยุดงานด้วยเหตุสุดวิสัยจากโควิด -19 กรณี หน่วยงานภาครัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราวท่านจะได้รับเงินในอัตรา50%ของค่าจ้างเป็นระยะเวลาไม่เกิน 60 วัน กรณีหน่วยงานภาครัฐ สั่งให้กักตัวท่านจะได้รับ เงินในอัตรา62% ของค่าจ้างเป็นระยะเวลาไม่เกิน 60 วัน ผู้ประกันตนว่างงานจากการลาออกหรือโดนเลิกจ้าง กรณีลาออกประกันสังคมจ่ายเงินชดเชย45%ของเดือนเป็นระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน กรณีถูกเลิกจ้างประกันสังคมจ่ายชดเชย70%ของเดือนเป็นระยะเวลาไม่เกิน 200 วัน วิธีลงทะเบียน กรณีถูกเลิกจ้างหรือลาออก 1. ประกันตนขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานทางเว็บไซต์ www.empui.doe.go.th และรายงานตัวเดือนละ 1 ครั้ง 2. ยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนว่างงานผ่านทางเว็บไซต์ sso.go.th หรือส่งเอกสารไปทางไปรษณีย์โทรสาร อีเมล หรือแอปพลิเคชัน LINE ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ และรอรับเงินชดเชย ขอบคุณสำนักข่าวกระปุก .com ครับ
และโครงการสุดท้ายนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจ้างงาน แต่ว่าเป็นเรื่องของการชดเชยรายได้ของลูกจ้างสถานประกอบการที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา แล้วก็ไม่ได้รับเงินจากประกันสังคม เนื่องจากว่ายังจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนในรอบ 12 เดือนค่ะ วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบโครงการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 19 ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากกระทรวงแรงงานนะคะ งบตรงนี้จะใช้งบเงินกู้นะคะ กลุ่มเป้าหมายที่จะได้เงินจากโครงการนี้ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนภายใน 15 เดือน ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับตรงนี้ก็มีจำนวน 59,776 คนค่ะ ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะเป็นคนดำเนินการจ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนก็นับตั้งแต่มิถุนายนถึงสิงหาคม รวมเป็นเงิน 15,000 บาท โดยจ่ายครั้งเดียว 15,000 บาทเลยค่ะ ก็ถือว่าผู้ประกันตนที่กลุ่มนี้ที่ 5,000 ก็ไม่ได้ประกันสังคมก็ไม่ได้วันนี้ก็ได้แล้วนะคะ 15,000 มติครม.เรื่องสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดการระดมทุนเพื่อนำเงินไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยนะคะ อันนี้เป็น ความร่วมมือของประเทศไทยกับทางสหรัฐอเมริกาค่ะ ทางกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้ริเริ่มอยากที่จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการระดมทุนเพื่อให้เกิดการนำเงินไป สร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย เพราะว่าที่สหรัฐเนี่ยเขามีตลาดทุนขนาดใหญ่และนักลงทุนก็เป็นกลุ่มนักลงทุนที่มีศักยภาพมาก สามารถเป็นแหล่งเงินให้ ประเทศไทยนำมาใช้เพื่อการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานได้นะคะ ก็ได้มีการพูดคุยกันระหว่างกระทรวงการคลังสหรัฐแล้วก็กระทรวงการคลังไทย วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบร่างกรอบความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการระดมทุนและการสร้างตลาดทุนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานไทยสหรัฐค่ะ วัตถุประสงค์ของกรอบความร่วมมืออันนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาในการพัฒนาตลาดเงินสำหรับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเพื่อสนับสนุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ขอบข่ายความร่วมมือนะคะทั้งสองประเทศจะร่วมมือเพื่อส่งเสริมการลงทุนและการทำงานร่วมกันในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านต่างๆนะคะเช่นการพัฒนาและเพิ่มสภาพคล่องแก่ตลาด